สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนี่กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยที่ 3 หนูปลูกต้นไม้นะคะ เราจะมาต่อกันจากครั้งที่แล้วนะลูกนะ ที่เราเรียนเรื่องของพันธุ์พืชที่ควรรู้จักไปนะคะ จะเป็นเรื่องของ ผักสวนครัว แล้วก็ ไม้ผลใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมาต่ออีก2ชนิด แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องของ เครื่องมือต่างๆนะคะ มาดูกัน นะ เป้าหมายของการเรียนรู้ก็ยังเหมือนเดิมมี3ข้อเหมือนเดิมนะคะ ก็คือบอกวิธีการปลูกต้นไม้ แล้วก็ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้ได้นะคะ แล้วก็เราสามารถใช้วัสดุอุปกรณ์รวมถึงเครื่องมือในการปลูกต้นไม้ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกต้องนะ ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักเราเรียนไปแล้ว2ชนิดใช่ไหมคะ จากครั้งที่แล้ว คือผักสวนครัวกับไม้ผลเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนอีก2ชนิดนะคะ คือพืชไร่กับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชไร่ นะพืชไร่คืออะไร พืชไร่คือพืชที่ปลูกเอาไว้รับประทานผลนะคะ หรือส่วนต่างๆของต้นจะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ จะเป็นพืชที่อายุสั้นนะคะ ชอบดินที่มันชอบก็คือดินที่มันเป็นร่วนซุย เป็นดินชนิดร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดี ทนต่อโรคและทนต่อแมลง เราก็ไม่ต้องดูแลมากนะคะ ตัวอย่างของพืชไร่ก็คือ เช่น ถั่วเหลือง ธัญพืชต่างๆ มันสำปะหลัง ฝ้ายนะคะ ข้าวโพด อ้อย เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ชนิดของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มาดูกันสิว่าไม้ดอกไม้ประดับจะเป็นอย่างไรนะลูกนะ อ้าว ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพันธุ์พืชที่ ปลูกขึ้นเพื่อความสวยงามนะคะ ให้บริเวณต่างๆมีความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณของบ้าน อาคารหรือสวนต่างๆนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือไม้ดอกและก็ไม้ประดับ ไม้ดอกก็คือเป็นพันธุ์พืชที่มีดอกสวยงาม ตัวอย่างเช่น ดอกชบา ดอกกุหลาบ ดอกทิวลิป ดอกทานตะวันนะคะ ส่วนไม้ประดับจะเป็นพันธุ์พืชที่มีใบและลำต้นสวยงามนะคะ เช่นพลูด่าง เฟิร์น กุหลาบหินนะคะ หรือบอนสีต่างๆที่กำลังฮิตกันอยู่นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แตกต่างกันคือไม้ดอกคือจะมีดอกไม้ จะมีดอกที่สวยงาม ส่วนไม้ประดับจะมีใบหรือลำต้นที่สวยงามนะคะ เอาไว้ปลูกเพื่อทำให้เกิดความสวยงามในบริเวณต่างๆนะคะลูก ย้ำอีกหนึ่งที ต่อไปเป็นเรื่องของการเพาะเมล็ดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะเมล็ดมีด้วยกัน3ประเภทนะคะ3ประเภท ประเภทที่1ก็คือวัสดุปลูกนะวัสดุปลูกมีอะไรบ้างมีเถ้าแกลบนะคะทรายหยาบดินร่วนฟางข้าวเอาไว้ปลูกใช่ไหมปลูกต่างๆเตรียมการปลูกนะคะประเภทที่2คือภาชนะปลูกและก็แปลงปลูกอันนี้เป็นภาชนะกับแปลงปลูกแล้วนะมีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้รองรับวัสดุปลูกนะรองรับจาก อันประเภทที่1นะคะแล้วก็นำเมล็ดพืชมา เพาะต้นไม้นะคะใช้ในการเพาะต้นไม้ต่างๆตัวอย่างเช่นกระถางต้นไม้ กระบะเพาะเมล็ด ถุงเพาะเมล็ด นะคะ หรือเราสามารถนำวัสดุที่ชำรุดนำมา รีไซเคิลนำมาใช้ใหม่ก็ได้นะคะเช่นหม้อกระทะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะอันไหนที่มันสามารถใส่วัสดุปลูกพวกดินพวกแกลบพวกทรายพวกฟางข้าวได้เราสามารถนำมารีไซเคิลหรือนำมาใช้ใหม่ได้นะคะแก้วน้ำพลาสติกนะขวดน้ำพลาสติกเป็นต้นนะคะ ต่อไปชนิดประเภทที่3ก็คือเครื่องมือของงานเกษตรจะแบ่งออกเป็น2ประเภทตามลักษณะการใช้งานประเภทที่1ใช้กับงานดิน นะงานดินใช้กับดินนะคือ ช้อนปลูกนะคะก็คือใช้สำหรับย้ายต้นกล้าหรือตักดินหรือตักปุ๋ยหรือขุดดินเป็นต้นต่อไปจอบใช้สำหรับขุดดินพรวนดินแล้วก็ย่อยดิน 3 ปุ้งกี่นะคะเอาไว้ใส่ปุ๋ยใส่ดินหรือใส่เศษใบไม้ต่างๆและ4ส้อมพรวนเอาไว้พรวนดินพวกนี้จะใช้งานกับดิน ประเภทที่2นะคะใช้งานกับพืชนะเป็นเครื่องมือที่ใช้งานกับพืช ก็คือ1บัวรดน้ำก็คือเอาไว้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กหรือต้นกล้าที่เราเพิ่งกำลังเพาะเมล็ดพืชต่างๆที่เรากำลังเพาะที่มันยังมี ที่รากมันยังไม่แข็งแรงมันกำลังเป็นช่วงเบบีอยู่นะคะเราจะใช้ต้นบัวรดน้ำในการรดเพราะว่าแรงน้ำที่ออกมาจากบัวรดน้ำมันลูกมันมีไม่มากนะคะเราสามารถลดต้นอ่อนๆได้นะคะต่อไปสายยาง เอาไว้รดน้ำเหมือนกันแต่รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะก็คือต้นไม้ที่มีรากที่แข็งแรงแล้วยึดดินได้แข็งแรงแล้วนะคะเราสามารถใช้สายยางรดได้ถ้าเราเอาสายยางไปรดต้นกล้าหรือต้นเล็กๆที่เป็นเบบีอยู่นะคะจะทำให้ต้นไม้นั้นน่ะหลุดนะคะด้วยแรงน้ำที่ออกมาจากสายยางนะคะมันจะทำให้ต้นไม้นั้นหลุดออกจากดินเพราะว่ารากของต้นเล็กๆเนี่ยยังเกาะดินไม่ดีพอนะคะก็ต้องใช้การรดน้ำให้ถูกประเภทด้วยนะลูกนะอ้าว นะคะ งานวันนี้นะคะ งานวันนี้ง่ายมากๆเลยนะลูกนะ ให้เด็กๆเขียนวิธีการใช้เครื่องมืองานเกษตรดังต่อไปนี้นะคะ เขียนดูซิว่ามันใช้อย่างไรนะคะ เขียนลงในสมุดการงานนะคะ เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนหัวข้อ เขียนโจทย์แค่ว่าให้นักเรียนเขียนวิธีการใช้เครื่องมืองานเกษตร และเขียนก็ข้อ1ช้อนปลูกก็ตอบมาเลยว่าใช้ยังไง 2 ปุ้งกีต้องเขียนตอบมาเลยว่าใช้ยังไง 3 จอบใช้ยังไง 4 บัวรดน้ำ 5 สายยางนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนชื่อ ชั้นนามสกุล นามสกุลชั้นเลขที่เรียบร้อยใน แผ่นสุดท้ายนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายของหน้ากระดาษนะคะสำหรับวันนี้มีงานแค่นี้นะคะ เราเรียนอะไรไปบ้าง เราเรียน พันธุ์พืชที่คนรู้จัก ที่เหลืออีก2ชนิดก็คือพืชไร่แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหมคะ แล้วก็เรียนถึงเรื่องของ การเพาะเมล็ดการเพาะใช่ไหมคะ มีวัสดุแบ่งออกเป็น3ชนิดใช่ไหมมีวัสดุปลูก ภาชนะสำหรับปลูกนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมืองานเกษตรนะคะ เด็กๆสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจหรือต้องการจะทำใบงานสามารถเด็กๆสามารถหยุดชั่วคราวหรือ pause เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาทำงานให้เรียบร้อยนะคะลูกสำหรับวันนี้ มีแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ